สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้เรามาคุยกันเรื่องกล้วยๆครับกล้วย แต่ว่ามันเป็นกล้วยด่างกล้วยสีครับท่านผู้ชมครับ ก็กล้วยธรรมชาตินี่แหละแต่มันด่างมันสีเอาว่าเดินชมในสวนเดี๋ยวจะพาเดินดูครับ
ผมเดินผ่านไปผ่านมาเหยียบไปเหยียบมาเนี่ย
ครับ
อะไรเนี่ยผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งขึ้นเต็มพื้นเนี่ยหลังบ้านผมขึ้นเป็นดงไปเองมันเนี่ย
โอ้โหมันขึ้นเต็มพื้นเลยเนี่ย แล้วก็เหยียบไปเหยียบมาเนี่ยนะโอ
ครับทั้งนั้นเลยครับ
้
<laughs>
เนี่ยพอมันมีเม็ดใช่ไหมเนี่ยอันนี้เมล็ดมันเนี่ย
ครับ ผมก็จะถอนหญ้าไว้มันขึ้นไปเรื่อยๆเต็มเลย
แล้วมันก็มาแตก
ไม่ต้องไปยุ่งมันนะ
เวลาต้มยำก็ไม่ต้องไปเอาไหนนะมาเดินหาเก็บสนามหญ้าเนี่ย
ไม่ต้องยุ่งเลย ครับ
ผักชีฝรั่งเต็มเลยโอ้นี่มะเขือคืน
ครับ
เฮ้ยโอ้ มันแก้ไอเหรอ
ก็ไม่รู้โบราณเขาว่างั้นเนาะกินมะเขือขืนแกงมะเขือ
โอ้ แม้แล้วสับปะรดนี่มันก็มาขึ้นอยู่ตรงนี้หรือปลูกเองหรือมันเอา
อันนี้ปลูก
หัวมาโยนทิ้งไว้เนี่ย
นู่นนะผมเป็นกองกองไว้ยังไม่ได้ปลูกก็โยนทิ้งโยนทิ้งอันนี้หัวใหญ่นะนายหัวประมาณ4-5
โอ้
โลเนี่ย
สับปะรดเหรอ
ครับนี่5 โล6 โลเนี่ยอันนี้6 โลเลยผมมาสั่งผมเอาไปแล้วนี่
ไหน หัวน่ะ 5-6 โล
6 โลเลยผมเอาไปสั่งแล้วเนี่ย
เลย
ก่อนนี่
ปลูกทิ้งไว้เงี้ยนะ
ครับ
เดี๋ยว
นี่ทั้งนั้นเนี่ย
ในสวนเนี่ยก็จะมีกล้วยป่าขึ้นอยู่นะครับ กล้วยป่าแต่ว่ามันมีก้านสีแดง ก็เลยแปลกใจเดี๋ยวจะพาไปดู คนน้องยุเขาก็เก็บเอามาชำไว้นะครับ ก็บอกมันสีสวยดีเผื่อขายได้เขาว่าอย่างนั้นเผื่อใครสนใจก็อยากได้ก็เอานี่คุณยุเขาจะขายนะครับเนี่ยแต่ผมไม่รู้ราคาหรอกว่ามันต้นละเท่าไหร่นะครับ นี่ก็พาไปดูมันขึ้นอยู่ในสวนนะครับ มันเป็นกล้วยป่าครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ใบแต้มสีน้ำตาลแดง
อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับหน่อมันเพิ่งขึ้นน่ะ แต่มันผ่าเราอะใบมันมีสีแดงแต้มอะครับเนี่ย ครับเนี่ยเป็นทุกใบเลย อ๋อ เฮ้ยกอนี้ยุต้องรักษาไว้ให้ดีๆนะเนี่ยเผื่อมันมีราคา ต้องแทงหน่อขายเนาะ โอ้น้ำสวยจังเลยอะตอนเช้าแบบเนี้ย
หน้าฝนนี่ก็น้ำก็จะไหลในลำธารดีละครับ กั้นเขื่อนเล็กๆไว้ กลายเป็นน้ำตกสวยๆกลางสวนแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าเดินไปดูแปลงกล้วยกันต่อดีกว่า แถวๆนี้ก็จะมีกล้วยเกิดขึ้น กล้วยเนี่ยมันเกิดจากการผ่าเหล่านะครับ มันจึงมีสีต่างๆ ซึ่งเกิดกับกล้วยบางต้นเท่านั้น
นี่มาเจอกล้วยอันนี้มันเป็นกล้วยป่าใช่ไหมเนี่ย
ครับกล้วยป่า
กล้วยป่ามันขึ้นอยู่ในสวนคือมันมีลักษณะพิเศษยังไงยุลองดูอ๋อใบมันสีแดง
ใช่
แล้วก็ก้านมันสีแดงโอ้ก้านมันสวยดีนะเนี่ย
ก้านสีแดงแล้วก็
แล้วมันก็มีลายไหนโอ้
แล้วใบสีแดง
โอ้มันขึ้นอยู่ต้นเดียวเหรอ
ส่วนใหญ่กล้วยป่ามันก็มีสีเขียวละครับ ที่มันมีก้านสีแดงเพราะมันเกิดจากการผ่าเรา
มีหลายต้นไหม
การที่เกิดกล้วยด่างเนี่ยบางทีมันก็เกิดจากการที่มันเป็นโรคครับ
อ๋อมันเป็นกล้วยป่า
หรือการรับแสงไม่พอ
อ๋อมันไม่ค่อยมีก้านแดงแต่ว่ามันมีเฉพาะต้นนี้
แต่ว่าต้นนี้เนี่ยมันเกิดจากการยีนผ่าเหล่าครับท่านผู้ชมครับ
มีตรงนั้นอีกต้นหนึ่งอ่ะแต่ไปดูดิ
เพราะมีไม่กี่ต้นเองที่มันเกิดจากยีนผ่าเหล่าแบบนี้ครับ บางทีต้นแม่เป็นแต่หน่อลูกก็ไม่เป็นนะครับ
โอ้ต้นนี้มันก็ สีมันก็เพี้ยนเหมือนกันนี่ โอ้มันเป็นกล้วยป่าที่มันขึ้นอยู่ในสวนนะครับแต่ว่าเนี่ยโอ้
นี่แต่มันไม่พวกนี้มันไม่มีลูกหรอกนะ
มันเป็นกล้วยที่ไม่มีลูกเหรอ
ใช่
มันก็สีสวยเหมือนกันนะเนี่ย
แต่
แล้วคือมันใหญ่สุดได้ขนาดไหน เวลาต้นมันใหญ่
มันก็ต้อง โต
มีเครือไม่มีเครือเหรอลูกนี้
ไม่มี
ไม่เคยมีเครือใช่ไหมโอ้มันก้านมันสีแดง
แต่สู้ตัวนั้นไม่ได้
โอ้ต้นนั้นสวยกว่าอ่ะไปดูอีกต้นหนึ่งสิ ครับท่านผู้ชมก็พามาดูกล้วยป่าในสวนแล้วครับอากาศดีมากเลยก็พามาชมสวน ต้นอะไรเอ่ย มันขึ้นอยู่ริมลำธารอ่ะ มันคือต้นอะไร
ต้นไม้ต้นนี้คงเป็นไม้ป่าลำน้ำพัดพาเมล็ดมาติดไว้ที่ชายฝั่งแล้วก็งอกเป็นต้นนะครับไม่แน่ใจว่ามันต้นอะไรเพราะต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ
มันคืออะไรวะ แปลกดีนะ ไม่ค่อยเคยเห็นต้นอะไรวะ
ใบมันคล้ายๆกับกระถินเทพา
เหมือนต้นวาสนาเลย <coughs> แต่มันมีอยู่ริมลำธารมันเป็นต้นไม้ป่าแน่เลย อ่ะปล่อยมันไว้อย่างเงี้ย ดูให้มันโตกว่านี้จะได้ดูออกว่ามันคือต้นอะไร ครับ ไหนจะพาไปดูกล้วยด่างกล้วยด่างอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
หรือใครมาขโมยขุดไปละ
กล้วยด่างมีแค่ตอนนั้นตัวเดียว
ไม่กล้วยแดงอ่ะ อันนี้ครับเขาก็ขุดมาชำไว้อันนี้ก็จะเป็นเอาหน่อมาชำไว้ ก็เป็นกล้วยสีแดงเหมือนกันนะครับ อีกต้นหนึ่งเขาก็ขุดมาชำไว้เช่นเดียวกันนะครับมาชำไว้ข้างบ้านอันนี้ก็จะเป็นกล้วยป่านะอย่างที่บอกนะครับใบมันมีเหมือนสีเปื้อนสีแดงเนี่ยนะครับ ก็เนี่ย มันแบบว่าเหมือนมีรอยเปื้อนสีแดงครับ ชำไว้
พายุเขาก็บอกขายละครับแต่ไม่รู้จะตั้งราคาเท่าไหร่ดีเอาตั้งกันเข้ามา
โอ้ต้นนี้มันด่างเหมือนกันมันแดงเหมือนกันแต่ว่า สีมันแต้มจางมากใช่ไหม เนี่ยสีแดงๆมันแต้มจางมากนี่ก็เป็นกล้วยป่าเหมือนกันใช่ไหม แต่สีมันจางไม่ค่อยเข้ม อ่ะไม่เป็นไรมันก็ขึ้นอยู่ในสวนนี่แหละ
เผื่อบางคนอยากได้ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ Line @mak0145d ครับเป็น Line แอดนะครับมี @mak0145d ครับ
โอ้โหต้นนี้มันสวยงามอร่ามตาอย่างนี้ที่เขาฮิตกันมากเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมนี่เขาเรียกว่ากล้วยด่างโอ้โหเมื่อกี้ดูในสวนมันยังไม่ด่างขนาดนี้
อันนั้นเป็นเสือพานครับกล้วยเสือพานครับ
อันนี้กล้วยอะไรนะ
กล้วยเสือพานครับ
กล้วยเสือพลานเหรอ
ครับ
เฮ้ยใบมันด่างขนาดนี้เลยเหรอ
เก็บมาถามเนี่ย
เฮ้ย
กลับไปเก็บเอาไปลงยูทูบรับรองเถอะ
นี่ ท่านผู้ชมโอ้โห มันมีอันนี้มันน้องเหน่งไปเอามาจากไหนเนี่ยไปได้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้ได้พันธุ์มาจาก หลานเอามาให้ที่ตากครับ
อ๋อเหรอครับ โอ้แล้วดูนี่ครับท่านผู้ชมนี่มันเริ่มแตกหน่อแล้ว นี่ถ้าจะถามว่าต้นนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย
ต้นนี้ถ้าเป็นต้นแม่พันธุ์ก็ หลัก15,000ถึง35,000ครับ
15,000 ถึง 35,000ต้นนี้เลยนะ
ครับผม
ถ้าพี่จ่ายเงิน 15,000นี่ พี่ขุดเอาไปได้เลยเหรอ
อ๋อ ไม่ ไม่ได้ครับต้นนี้
เอาต้นนี้เท่าไหร่อ่ะ
เอาต้นเนี้ยครับ
เดี๋ยวจะมาขุดไปเนี่ยเท่าไหร่สมมติพี่มาขุดสมมติก่อน
ถ้ามีลูกด้วยก็อยู่ที่ประมาณ35,000
เท่าไหร่นะครับ
35,000
35,000คือถ้าพี่จ่าย 35,000นี่พี่มาขุดไปเลยตอนนี้
ก็ล้อมครับ
เดี๋ยวพี่เอารถปิกอัพมาขุดได้เลย <laughs> โอ้ 35,000นะแล้วมันมีต้นเดียวหรือมีหลายต้น
มีต้นเดียวครับ
อ๋อมีต้นเดียว
จวบจนท้องทะเล แห้งไป จวบปะไลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจจนวายชีวารักตราจิตตรึง จวบจนพระจันทร์ดับดวงดาวทั้งปวงละลายหายไป รักคงอยู่ชื่นชูหรือไทยรักใจมั่นคง จวบจนที่ว่ามืดพลัน ดวงตะวันมาลายสลายลง รักไม่นายไม่คลายรักคง รักยงยั่งยืน จวบจนฟ้าดินสลายรักไม่คลายไม่กลายเป็นอื่นจวบจนน้ำมาท่วมพื้นโลกไม่ฟื้นยืนยงคงชีวาจวบจนท้องทะเลแห้งไป จวบปะไลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจจนวายชีวารักตราจิตตรึง จวบจนพระจันทร์ดับดวงดาวทั้งปวงละลายหายไป รักคงอยู่ชื่นชูหรือไทยรักใจมันคง จวบจนที่ว่ามืดพลัน ดวงตะวันมาลายสลายลง รักไม่นายไม่คลายรักคง รักยงยังยืน จวบจนฟ้าดินสลายรักไม่คลายไม่กลายเป็นอื่นจวบจนน้ำมาท่วมพื้นโลกไม่ฟื้นยืนยงคงชีวาจวบจนท้องทะเลแห้งไป จวบปะไลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจจนวายชีวารักตราจิตตรึง รักตราจิตตรึง